สะดุดตาบอดี้การ์ดจำเป็นของทิม พิธาที่นิวยอร์ก เพิ่งรู้เป็นถึงพระเอกดัง แชร์สนั่นกันในโลกออนไลน์ ต้องบอกเลยว่าสะดุดตามาก บอดี้การ์ดจำเป็นของทิม พิธาที่นิวยอร์ก เพิ่งรู้ว่าเป็นถึงพระเอกดัง เป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ทิม พิธาเดินทางไปนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อไปร่วมงานกาลาดินเนอร์ Time หนึ่งร้อย Next ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หลังมีรายชื่อได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต โดยได้มีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์ หลังทิม พิธาเดินทางไปพบกับพี่น้องคนไทยที่มารอต้อนรับกันอย่างเต็มพื้นที่ ซึ่งทางด้านทิม พิธาก็ได้เดินยิ้มทักทายให้กับเพื่อนพี่น้องคนไทยอย่างอารมณ์ดี แต่งานนี้กลับสะดุดตา บอดี้การ์ดจำเป็นของทิม พิธาที่นิวยอร์ก แท้จริงเป็นพระเอกคนดัง โดยหนุ่มคนดังกล่าวนั้นก็คือ ตุลภากร นักแสดงในสังกัดทีวีทันเดอร์ ที่เพิ่งคว้าปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย และไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา อาสามาทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดจำเป็นให้กับทิม พิธานั่นเอง